สวัสดีค่ะ พบกับช่อง TaweesupRibbon Art วันนี้จะมาแบ่งปันวิธีทำ ดอกบัวเบญจาให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ ชิ้นงานตัวอย่างที่นำมาให้ชมในวันนี้ เกสรสีขาวด้านในเราจะใช้ริบบิ้นเนื้อทรายตะละคัง สีชมพูเราจะใช้ริบบิ้นกากเพชรสายตา ที ดับเบิลยู ค่ะ กลีบสีเขียวเราจะใช้ริบบิ้นกากเพชรทึบตามงกุฎค่ะ ลายนี้จะใส่เหรียญที่ด้านหลังค่ะ ขอขอบคุณต้นฉบับคุณเปิ้ลที่ส่งแบบสวยๆเข้ามาค่ะ เรามาดูความยาวริบบิ้นที่ใช้ เกสรสีขาวด้านในเราจะใช้ความยาวที่ สี่สิบห้า เซนติเมตรทั้งหมด สี่ เส้น ให้เราตัดปลายแหลมทั้งสองด้าน พับให้เส้นด้านบนยาวห่างจากด้านล่างประมาณ สาม เซนติเมตรค่ะ กลีบรอบนอกเราจะใช้ความยาวที่ สี่สิบห้า เซนติเมตรทั้งหมด แปด เส้น ตัดปลายแหลมด้านหนึ่ง อีกด้านตัดปลายตรงค่ะ กลีบสีเขียวเราจะใช้ความยาวที่ สามสิบห้า เซนติเมตรทั้งหมด สอง เส้น ตัดปลายแหลมด้านหนึ่ง อีกด้านตัดปลายตรงค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เราจะมาขึ้นฐานสี่ค่ะ นำเส้นที่ยาวกว่าไว้ด้านบนค่ะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สองคล้องเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามคล้องเส้นที่สอง เส้นที่สี่สอดลอดช่องเส้นที่หนึ่ง ดึงคู่ที่สามขึ้นมาค่ะ เราจะได้ฐานสี่กันแล้วนะคะ ต่อมาเราจะมาขึ้นฐานแปดค่ะ เส้นที่หนึ่งพับลงค่ะ เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่สอดลอดช่องเส้นที่หนึ่งดึงปลายริบบิ้นให้กระชับค่ะ ต่อมาเราจะมาขึ้นเกสรลูกส้มค่ะ หยิบริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมาค่ะ เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับ เส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สาม จะหยิบขึ้นมาทั้งหมดสี่เส้นค่ะ วางเส้นด้านล่างลงค่ะ ให้อยู่ระหว่างกึ่งกลาง เส้นนี้กับเส้นนี้ค่ะ แล้วหยิบเส้นที่ห้าขึ้นมาทับค่ะ วางเส้นด้านล่างลง หยิบเส้นที่หกขึ้นมาทับค่ะ วางเส้นด้านล่างลงหยิบเส้นที่เจ็ดขึ้นมาทับค่ะ วางเส้นด้านล่างลงหยิบเส้นที่แปดขึ้นมาทับค่ะ จะเหลือทั้งหมดสี่เส้นค่ะ เราจะวางเส้นด้านล่างลงค่ะ อยู่ระหว่างกึ่งกลางเส้นนี้กับเส้นนี้ค่ะ เส้นต่อมาค่ะเส้นด้านล่างนำปลายมาสอดที่ช่องนี้ค่ะ เส้นต่อมาค่ะ นำเส้นด้านล่างนำปลายมาสอดที่ช่องเดิม ให้ปลายมาโผล่ที่ช่องนี้ค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ นำปลายมาสอดที่ช่องเดิม ให้ปลายมาโผล่ที่ช่องนี้ค่ะ สอดครบทั้งหมด แปดเส้นไล่ดึงให้กระชับค่ะ พลิกกลับด้านค่ะเราจะมาข้ามสาม หยิบเส้นที่อยู่ทางด้านหน้าตัวเราค่ะนับหนึ่ง สอง สามวางหน้าเส้นที่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม วางหน้าเส้นที่สามค่ะ เราจะทำวนซ้ายค่ะ จะเหลือสามเส้นให้เรานำเส้นแรก ฝั่งซ้ายมือนำปลายมาสอดที่เส้นนี้ค่ะ เส้นที่สอง นำปลายมาสอดที่ช่องเดิมให้ปลายมาโผล่ที่ช่องนี้ค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะนำปลายมาสอดที่ช่องเดิม ให้ปลายมาโผล่ที่ช่องนี้ค่ะ พลิกกลับด้านค่ะสอดลอดผ่านสามหรือสอดตามแนวริบบิ้นหนึ่ง สอง สาม สอดให้ครบทั้งหมดแปดเส้นค่ะ สอดครบทั้งหมดแปดเส้นไล่ดึงให้กระชับค่ะ ตัดปลายที่เหลือออกเหลือปลายไว้ประมาณนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อมาเราจะมาใส่กลีบรอบนอกค่ะ สอดด้านที่ตัดปลายตรงหันกากเพชรออกด้านนอกค่ะ สอดไปที่ด้านในของปลายที่เราเหลือไว้ค่ะ สอดครบทั้งหมดแปดเส้นพลิกกลับด้านมาค่ะ เราจะมาขึ้นตัวกลีบดอกชั้นที่หนึ่งค่ะ เราจะเริ่มทำเส้นที่อยู่ทางด้านหน้าตัวเราค่ะ ยกขึ้นด้านบน บิดกลับไปด้านหลัง ให้มุมของกลีบตรงกับมุมด้านล่างค่ะ บิดกลับไปด้านหลังอีกหนึ่งครั้งค่ะ นำปลายมาสอดที่เส้นด้านข้างค่ะ เส้นต่อมา ยกขึ้นด้านบน บิดกลับไปด้านหลัง บิดกลับไปด้านหลังอีกหนึ่งครั้งค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่สามค่ะ ทำวนขวาให้ครบทั้งหมดแปดเส้นค่ะ ดึงให้ชิดกับตัวเกสรสีขาวค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ สอดครบทั้งหมดแปดเส้นเราก็จะมาไล่ดึงจัดกลีบให้เสมอกันค่ะ พลิกกลับด้านค่ะ เราจะมาสอดลอดผ่านสามหรือสอดตามแนวริบบิ้นค่ะ สอดไปที่ด้านหน้าของเส้นตัวเขาเองค่ะ หนึ่ง สอง สาม ปลายจะมาโผล่ที่ช่องนี้ค่ะ สอดให้ครบทั้งหมดแปดเส้นค่ะ ไล่ดึงจัดกลีบอีกหนึ่งครั้งค่ะ กลีบชั้นที่สองค่ะ ยกขึ้นด้านบน บิดกลับมาด้านหน้า หมุนกลีบให้ได้ลักษณะอย่างนี้ค่ะ นำปลายมาสอด ที่กลีบฝั่งซ้ายกลีบชั้นแรกค่ะ ดึงลงให้ชิดกับตัวกลีบดอกค่ะ กลีบที่สองค่ะ ยกขึ้นด้านบน บิดกลับมาด้านหน้า หมุนกลีบให้ได้ลักษณะอย่างนี้ค่ะ นำปลายมาสอดที่กลีบด้านข้าง เส้นต่อมาเส้นที่สามค่ะ ทำวนขวาให้ครบทั้งหมดแปดเส้นค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ สอดครบทั้งหมดแปดเส้นไล่ดึงจัดกลีบให้เสมอกันค่ะ กลีบเสมอกันแล้วพลิกกลับด้านค่ะ เราจะมาสอดลอดผ่านสามหรือสอดตามแนวริบบิ้นค่ะ หนึ่ง สอง สาม สอดที่ด้านหน้าของเส้นตัวเขาเองค่ะ สอดให้ครบทั้งหมดแปดเส้นค่ะ สอดครบทั้งหมดแปดเส้นไล่ดึงให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ พลิกกลับด้านค่ะ เราจะมาขึ้นกลีบชั้นที่สามค่ะ ยกขึ้นด้านบน บิดกลับไปด้านหลัง ให้ได้ลักษณะอย่างนี้ค่ะ ให้มุมของกลีบตรงกับมุมด้านล่างค่ะ บิดกลับไปด้านหลัง ลักษณะอย่างนี้ค่ะ นำปลายมาสอดที่กลีบด้านข้างค่ะ เราจะสอดไปที่ด้านหน้าของกลีบชั้นที่สองค่ะ ดึงให้กระชับค่ะ เส้นต่อมาค่ะ บิดกลับไปด้านหลัง บิดกลับไปด้านหลังอีกหนึ่งครั้งค่ะ กลีบที่สามค่ะ ทำวนขวา ให้ครบทั้งหมดแปดเส้นค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ สอดครบทั้งหมดแปดเส้นได้ดึงจัดกลีบให้เสมอกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ กลีบชั้นที่สี่ค่ะ หมุนปลายขึ้นด้านบนลักษณะอย่างนี้ค่ะ ดันมุมกลีบ ให้ชิดกับกลีบชั้นที่สามค่ะ ให้ได้ลักษณะอย่างนี้ค่ะ แล้วบิดปลายกลับไปด้านหลังอีกหนึ่งครั้งค่ะ นำปลายมาสอดที่กลีบด้านข้างค่ะ เราจะสอดไปที่เดียวกันกับกลีบชั้นที่สามที่เราทำไว้เมื่อสักครู่นี้ค่ะ จะได้ลักษณะอย่างนี้ค่ะ เส้นต่อมาค่ะ หมุนขึ้นด้านบน ดันมุมกลีบให้ชิดกับตัวดอกค่ะ และบิดปลายกลับไปด้านหลัง ลักษณะอย่างนี้ค่ะ นำปลายมาสอด ที่กลีบด้านข้าง ดึงให้กระชับค่ะ เส้นต่อมา ทำวนขวาให้ครบทั้งหมดแปดเส้นค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ สอดครบทั้งหมดแปดเส้นเราก็จะมา ไล่ดึงจัดกลีบให้เสมอกันค่ะ เมื่อเราได้กลีบที่เสมอกันแล้วเราจะมาทำกลีบชั้นที่ห้ากันค่ะ เอียงตัวดอกค่ะ ยกขึ้นด้านบนให้ได้ลักษณะอย่างนี้ค่ะ บิดกลับมาด้านหน้า หมุนให้ได้ลักษณะอย่างนี้ค่ะ นำปลายมาสอดที่เส้นด้านข้างค่ะ ใช้นิ้วโป้งกดด้านล่างลงเพื่อปลายโผล่ลงมาได้ง่ายค่ะ ดึงให้กระชับชิดกับตัวดอกค่ะ เส้นต่อมาค่ะ ยกขึ้นด้านบน หมุนกลับมาด้านหน้า หมุนกลีบให้ได้ลักษณะอย่างนี้ค่ะ นำปลายมาสอดที่เส้นด้านข้าง ทำวนซ้ายให้ครบทั้งหมด แปด เส้นค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ สอดครบทั้งหมด แปด เส้นไล่ดึงให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขั้นตอนต่อมาเราจะมาสอดเก็บค่ะ ยกขึ้นด้านบนนำปลายมาสอด ที่เส้นด้านข้างค่ะ กดกลีบด้านบนเพื่อปลายโผล่ขึ้นมาได้ง่ายค่ะ สอดครบทั้งหมดแปดเส้น ตัดปลายที่เหลือออกค่ะ ขั้นตอนต่อมาเราจะมาใส่กลีบสีเขียวค่ะ เราจะหั่นกากเพชรออกด้านนอกค่ะ สอดด้านที่ตัดปลายแหลมค่ะ เราจะเหลือปลายไว้ประมาณนี้ค่ะ สอดพร้อมกันทั้งสองเส้นค่ะ เราจะเริ่มทำเส้นทางด้านซ้ายมือค่ะ บิดกลับมาให้ได้ลักษณะอย่างนี้ค่ะ บิดกลับมาด้านหน้า หมุนกลีบให้ได้ลักษณะอย่างนี้ค่ะ นำปลายมาสอดที่ด้านหน้าของเส้นด้านข้างค่ะ เราจะดึงมุมกลีบให้ตรงกันกับมุมกลีบด้านในค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นที่เราสอดลงมาเมื่อสักครู่ค่ะ ยกปลายขึ้นด้านบน นำปลายมาสอดที่เส้นด้านข้างค่ะ ดึงให้กระชับค่ะ บิดกลับมาด้านหน้า หมุนกลีบให้ได้ลักษณะอย่างนี้ค่ะ นำปลายมาสอดที่เส้นด้านข้าง เราจะสอดเส้นที่เราสอดลงมา สอดขึ้นด้านบนก่อนที่เราจะทำกลีบถัดมาค่ะ ทำบนขวาให้ครบทั้งหมดแปดกลีบค่ะ เมื่อเราสอดมาถึงเส้นที่เราเหลือปลายไว้ เราจะสอดไปที่ด้านใต้ของปลายที่เราเหลือไว้ค่ะ กลีบสุดท้ายค่ะ สอดไปที่ด้านใต้ของปลายที่เราเหลือไว้ค่ะ ตัดปลายที่เหลือออกค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ส่วนใครที่จะตกแต่งของเราใช้ดอกไม้เรซินค่ะ ยิงกาวร้อนแล้วติดตรงกลาง ตัวอย่างเราจะไม่ได้ยิงกาวค่ะ สวยน่ารักมากๆค่ะ ค่ะ คลิปหน้าจะเป็นโปรยทานรูปแบบไหนก็ฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ